ใช้งานได้จริงนะคะ ลูกค้าใช้กับอินเวอร์เตอร์ของเรา สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลอง WE POWER MAX สามพัน วัตต์นะคะ กับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เรามีนะคะ เปิดเครื่องได้เลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองปั๊มลม สามสิบ ลิตรนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาลองรถถังนะคะ รถถังใส่ไม้ค่ะ ใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามา test สว่านบอสนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลองแยกตัวใหญ่เลยค่ะ โอเคโอ้เห็นหินแตกเลยนะคะ เดี๋ยวมาลองเลื่อยวงเดือนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมา test สว่านเล็กนะคะ ได้นะคะ หินเจียเลยค่ะ ลูกหมูสี่นิ้วนะคะ ตัวนี้ ใช้ได้สบายเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูปั๊มจุ่มหนึ่งนิ้วของเรานะคะ มา test กันนะคะ โอเค จุ่มน้ำเลยค่ะ โอเค เสียบปลั๊กนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าใช้งานได้จริงไหม มาค่ะ ใช้งานได้จริงนะคะ ลูกค้าใช้กับอินเวอร์เตอร์ของเรา ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะคะ WE POWER MAX สามพัน วัตต์นะคะ สนใจสั่งซื้อแจ้งแอดมินได้เลยนะคะ ลูกค้า